สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อเสื้อยี่ห้อ GQ ครับ ซึ่งใครยังไม่รู้จักเสื้อ GQ นะครับ มันเป็นเสื้อที่ไม่ยับง่าย คือบล็อกการยับด้วยเทคโนโลยีที่หาอะไรของมันสักอย่างมันใส่มาในเสื้อนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือมันไม่เลอะง่ายนะครับคำว่าไม่เลอะง่ายหมายความว่าในโฆษณาเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยแม่งเอากาแฟสาดเสื้อแล้วเอาน้ำเปล่าราดคราบกาแฟหาย หรือที่ใน YouTube หลาย ๆ ช่องที่เขามารีวิวกันเนี่ยนะครับเอาโค้กสาดใส่เสื้อนะครับเอากาแฟดำทำเหมือนในโฆษณา test ดูว่ามันแบบมันจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าแม่งจริงนะครับแล้วผมเนี่ยอยากได้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปที่ห้างนะครับวันนี้ตั้งใจละจะซื้อเพราะว่าผมบังเอิญนะครับไปเทียบ 3 แอปเมื่อคืนนะครับก็จะมี Shopee มี Lazada นะครับแล้วก็มี Youpik ซึ่ง 3 แอปเนี้ยมีเสื้อยี่ห้อ GQ ทั้ง 3 แอปเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปที่ช็อปก่อนนะครับเพื่อไปลองครับว่าผมไซส์ไหนแล้วเดี๋ยวอาจจะซื้อที่ช็อปมา 1 ตัวนะครับ เฮีย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อที่ช็อปมา 1 ตัวนะครับแล้วก็ มาดูนะครับว่าซื้อที่แอปอันไหนถูกและคุ้มที่สุดนะครับใครจะดราม่าเชิญเลยนะครับเต็มที่นะแต่ว่าผมเองเนี่ยถ้าเป็นสินค้าชิ้นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ราคาต่างกันนะครับเราในฐานะที่คนใช้เงินเป็นนะครับเราก็ซื้อในที่ที่มันถูกคุ้มที่สุดนะครับโอเคไปกัน เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน ลืมเอาแมสมาเข้าไม่ได้เฮียเลยต้องกลับบ้านนะครับ ก็นี่เป็นเหตุผลที่เข้าไม่ได้นะครับ เพราะเขาเข้มมากเขาให้เช็คอินให้สวมแมส เนี่ย ไอ้เหี้ยผ่านนะเนี่ยทำเล่นไป เสื้อมันแบบ เสื้อมันทำให้เราแบบดูแพงจริงๆอะดีไซน์แม่งได้จริงๆอะนึกออกปะ เออสวยนะสวยนะได้นะ ก็ตอนนี้นะครับได้เสื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับแล้วก็ถ่าย วิดีโอคนเดียว เนื้อหาอาจจะแบบโดดไปโดดมาข้ามไปข้ามมาส่วนสำคัญบางส่วนอาจจะถ่ายมาแล้วแม่งหายไปอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับแล้วผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เราไปฟิวเจอร์พาร์คมานะครับเพื่อที่ไปซื้อเสื้อ GQ นะครับไปซื้อที่ช็อปมานะครับตอนนี้ ผมได้มาแล้วครับผมเสื้อ GQ นะครับซึ่งไปซื้อจากช็อปมาเลยนะครับเขาบอกว่าราคาที่ช็อปนะครับ1ตัว 1,990 บาทนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าซื้อ 2 ชิ้นนะครับจะลดครึ่งราคาก็ตกตัวละ995 บาทแล้วเดี๋ยวเราไปดูในแอปพลิเคชันกันว่าในแอปพลิเคชัน Shopee Lazada นะครับแล้วก็ Youpik ราคาเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในแอปก็ผมขออนุญาตโชว์อีกครั้งนะครับผม 1,990 บาทนะครับชัดเจนนะครับว่ามัน 1,990 บาทจริงๆนะครับก็เดี๋ยวผม ว้าเป็นไงเป็นไงไม่เห่อเลยกูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับเสื้อ GQ บน3แอปพลิเคชันนะครับ3แอปพลิเคชันที่ผมพูดถึงก็จะมีอะไรครับมี Lazada Shopee Youpik นะครับผมเข้าไปที่แอปแรกแล้วกันนะครับ Lazada นะครับLazada ใน Lazada นะครับผม GQ นะครับ GQ ถ้าแบบ GQ แบบไม่มีกระเป๋านะครับ 1,090 บาทครับแบบไม่มีกระเป๋าครับ GQ อันนี้ใน Lazada นะครับ 1,090 บาทนะครับแบบไม่มีกระเป๋าก็คือแบบที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับมันจะดูแฟชั่นหน่อยนะครับมันจะดูแบบไม่พิธีการมากทุย ไม่ค่อยพิธีการมากมีราคาอื่นครับมีราคาอื่นไม่ใช่ราคานี้ราคาเดียวอันนี้เป็นแพ็ค4ตัวนะครับแต่ว่าเป็นแบบมีกระเป๋านะครับในนี้อยู่ใน Lazada นะ 7,960 บาทครับ4ตัวนะครับ 7,960 บาทใน Lazada นะครับเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองหารดูสิ7960 หาร 4โอ้โห แม่งเดี๋ยวก่อนนะ แม่งกดกูเต็มเลยนี่หว่าไม่ลดเลย 1,990 บาทต่อตัวเลยนะครับใน Lazada ก็ไม่เป็นไรครับมัน มีหลายราคาก็เพื่อนๆไปดูเอาอันนี้3ตัวนะครับ3ตัว 5,970 เห็นไหมครับ 5,970 นะครับ5970 นะครับหาร 3 ก็ยังราคาเดิมนะครับ ยังราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับใน Lazada นะครับผมไปดูในแอป Shopee บ้างนะครับ Shopee นะครับ Shopee นะครับเรา search ว่า GQ white นะครับ อ่ะ GQ white นะครับใน Shopee ก็ยังชั่วครับใน Shopee เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นเหมือนในห้างเลยแต่ว่าเป็นตัวแบบมีกระเป๋านะครับ ใน Shopee เนี่ยจะราคา 1,990 ได้ 2 ตัวแล้วก็ 990 นะครับได้ 1 ตัวนะครับมี 2 ราคาเนาะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็อีกราคาหนึ่งอันนี้ใน Shopee เหมือนกันนะก็จะมีถูกมีแพงแล้วแต่คนขายแล้วกันเอาแบบนี้นะครับแต่นะครับแต่ดูใน Youpik ให้ดีนะครับดูใน Youpik ให้ดีใน Youpik นะครับ Youpik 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 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมครับแอป Youpik ตึ๊ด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 โอเคผมจะ search ว่าอะไรครับและนี่ครับคือ GQ ของ Youpik นะครับผมเมื่อซื้อ GQ นะครับแพ็ค2ชิ้นนะครับแพ็ค2ชิ้นนะครับ 1,990 บาทก็ราคาพอๆกันเลยครับราคาเท่าๆกันแต่นะครับผมให้ดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับด้านบนตัวแดงๆได้รับเงินคืนครับ594 บาทครับ GQ นะครับราคาเท่ากันแต่ได้เงินคืนซื้อ 1,990 ได้เงินคืน594 บาทใน Youpik ครับเป็นเสื้อ GQ เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยครับชัดเจนไหมครับ 1,990 บาทนะครับได้เงินคืนนะครับเสื้อ GQ นะครับมีไซส์ให้เลือกครับอย่างตอนนี้ผมไปที่ร้านแล้วผมรู้แล้วว่าผมใส่ไซส์ 44 ซึ่งหญิงไทยชอบไซส์ 56 ไอสัตว์คนละไซส์แล้วเนี่ยครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือซื้อ GQ ไว้นะครับใน Youpik เหมือนกันนะครับใน Youpik เนาะ นะครับราคา 990 ครับได้เงินคืน 147 นะครับ 147 บาทนะครับซึ่งอันนี้ชัดเจนมากนะครับนี่นะครับเสื้อ GQ ไว้นะครับใน Youpik นะครับในแอปพลิเคชัน Youpik นะครับซื้อ 1,990 บาทเหมือนที่ผมไปซื้อที่ห้างเมื่อกี้เลยนะครับแต่ถ้าผมซื้อใน Youpik นะครับไม่ต้องขับรถออกไปครับนะไม่ต้องไปวุ่นวายเช็คอินในฟิวเจอร์บ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่บ้านเฉยๆเขามาส่งหน้าบ้านซื้อใน Youpik นะครับ 1,990 บาทนะครับผมจะได้รับเงินคืน 594 บาทครับเป็นเสื้อ GQ เหมือนกันแบบที่ผมใส่อยู่เลยนะครับแบบที่ผมใส่อยู่เป๊ะเป๊ะ 100% ครับแต่ไม่ต้องออกจากบ้านครับผมอยู่ในบ้านนะครับอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างครับผมที่เป็นสินค้าแบรนด์ที่มีอยู่ในห้างนะครับแล้วก็มีอยู่ในแอปพลิเคชันอื่นๆซึ่งจริงๆนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อเสื้อ GQ Shirt เนี่ยนะครับช่องทางไหนก็ได้ไม่ว่าจะไปห้างก็ได้ซื้อในฟิวเจอร์หรือว่าห้างใกล้บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อใน Lazada ก็ได้แต่จะเห็นแล้วว่าราคามันพอๆกันถ้าเราซื้อใน Shopee ใน Lazada สิ่งที่ได้แตกต่างจากไปห้างคือไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องแดดร้อนไม่ต้องเดินทางบ้าบอคอแตกอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะครับเรารอที่บ้านชำระปลายทางได้เลยใน Shopee ใน Lazada มีบริการแต่ถ้าเพื่อนๆย้ายมาอีกแอปพลิเคชันหนึ่งอีกนิดเดียวเองย้ายมาอีกนิดเดียวเองมาซื้อใน Youpik จะเห็นว่า จ่ายเท่ากับที่ผมจ่ายที่ห้างเลยนะครับก็คือ 1,990 บาทแต่แม่งมีเงินทอนให้ 594 บาท ที่สำคัญคือรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวเสื้อมาส่งไม่ต้องออกไปข้างนอกครับแล้วก็ได้เงินคืนนะครับเพื่อนๆจะซื้อที่ไหนก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับแต่วันนี้ครับเสื้อ GQ เห็นแล้วครับว่ามันคือยี่ห้อเดียวกันมันคือของมีคุณภาพเพียงแต่ว่าซื้อช่องทางไหนดีที่สุดถูกที่สุดคุ้มที่สุดแค่นั้นเองครับวันนี้ครับคำถามคือเวลาเราคุยกับเพื่อนนะครับเราจะภูมิใจที่เราซื้อของแพงหรือซื้อของถูกถ้าคุณภาพมันเท่ากันเราภูมิใจแบบไหนครับแล้วถ้าวันนี้ครับเราเห็นคุณค่าของเงินเราใช้เงินเป็นนะครับเราไม่ได้เค็มไม่ได้เคี่ยวไม่ได้เหนียวนะแต่เราใช้เงินเป็นครับเราเห็นคุณค่าของเงินครับจ่ายเงินไป 1,990 บาทเหมือนกันน่ะแต่อีกที่หนึ่งได้เงินคืนตั้ง594ผมใช้คำว่าตั้ง594นะคุณได้เสื้อ2ตัวเท่ากันนะครับเราควรซื้อที่ไหนครับฉะนั้นนะครับผมบอกเลยครับว่า Youpik นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการซื้อของนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการซื้อของนะและก็เป็นอีก choice หนึ่งในการสร้างรายได้นะคุณจะเห็นว่าถ้าวันนี้มีคนสมัครมาเป็น Youpik นะแล้วเขาเห็นว่าเสื้อ GQ เนี่ยซื้อราคา 1,990 บาทถ้าเขาไม่สะดวกเป็น Youpikker คือไม่ได้สะดวกเป็น VIP อะครับไม่ต้องเอาไม่ต้องการเงินคืนเงินก้อนนั้นเป็นของคุณนะครับ594 บาทมันเหมือนกับว่าคุณเป็นตัวแทนขายเสื้อ GQ เลยอะโคตรเฟี้ยวเลยปะล่ะนึกออกไหมครับแล้วคุณไม่ต้องไปเปิดช็อปคุณแค่โฆษณาอ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ในแอป Youpik นะครับหลายๆ ครั้งนะครับจะมีเสื้อ GQ เป็นชุดที่ซื้อแล้วเป็น Youpikker ได้ ความหมายคือซื้อแล้วสามารถรับเงินคืนจากแอปพลิเคชันได้ตลอดชีวิตจะมีแคมเปญนี้อยู่นะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดเมื่อไหร่แต่มันก็จะเป็นแคมเปญนะครับเดี๋ยวจัดเดี๋ยวไม่จัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีที่อะไรก็ไม่รู้ว่าก็เอาเป็นว่าทางที่ดีโหลดแอปมาไว้ในมือถือแล้วคอยเช็คนะครับคอยเช็คว่าเฮ้ยมันมีสินค้าอะไรร่วมรายการเราบ้างซื้ออะไรเราได้เป็น Youpikker ซื้ออะไรแล้วเราได้ประโยชน์นะครับอันไหนที่เห็นในแอปแล้วซื้อปุ๊บแล้วยังไม่ได้ประโยชน์ก็ไปซื้อที่ห้างเหมือนเดิมไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันจัดแคมเปญเมื่อไหร่เราได้ประโยชน์ปุ๊บโหลดไว้เหอะเชื่อผมเหอะนะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายเลยนะครับอย่างเคสเนี้ยเป็นตัวอย่างเสื้อเนี่ยผมซื้ออยู่แล้วผมใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าเพื่อนๆเป็นผมรู้แบบเนี้ยผมเป็น case study ให้เลยนะครับจะขับรถไปซื้อที่ห้างหรือโหลดแอป Youpik แล้วซื้อเสื้อ GQ กับ Youpik เลือกเอานะครับใครที่สนใจอยากซื้อสินค้าใน Youpik ซึ่งมีให้เลือกอีกประมาณ 20,000 รายการนะครับโหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแล้วก็ใส่โค้ดที่ผมใส่ไว้ใน description นะครับหรือกดลิงก์ สมัครได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ที่ description นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีคนนะครับส่งลิงก์ YouTube ของผมเนี่ยคลิปเนี้ยให้กับคุณนะครับให้คุณขอโค้ดกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอให้กับคุณนะครับไม่ต้องมาขอโค้ดผมนะครับเพราะว่าวันนี้ ผมถือว่าคนที่ส่งคลิปของผมให้พวกคุณดูนะครับเขาเป็นคนเชิญชวนพวกคุณให้โหลดแอป Youpik เพราะฉะนั้นนะครับผมถือว่าเป็น culture ที่ดี ใครเอาคลิปผมไปใช้นะครับ ถ้าเอาลิงก์ผมไปใช้นะ แล้วกำลังชวนเพื่อนอยู่ขอความกรุณานะครับ ถ้าอยากทำ Youpik ให้ขอลิงก์ให้ขอโค้ดกับคนที่ส่งคลิปของผมให้กับคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีใครชวนนะครับ มาเจอคลิปผมโดยบังเอิญ แล้วก็อยากแล้วก็มีความสนใจที่จะโหลดแอป Youpik ไปซื้อของนะครับ ไปทำเป็นธุรกิจ ก็สามารถกรอกโค้ดเชิญของผม แล้วก็กดลิงก์ของผมใต้ description ได้เลย เรามีแอปพลิเคชันที่ดีนะครับ เราก็สร้างวัฒนธรรมที่ดี แล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับธุรกิจนะครับ ยังไงก็เติบโต แล้วก็เอาเรื่องราวดีๆ แบบนี้ไปบอกต่อนะครับ กับคนที่เรารัก สวัสดีครับ แล้วพบกัน ถ้าคลิปวิดีโอของผมเป็นประโยชน์นะครับ ผมฝากกดถูกใจนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ผมจะทำคอนเทนต์ดีๆ เสิร์ฟให้เพื่อนๆ ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะคอมเมนต์ตินะครับ ไม่ว่าจะคอมเมนต์ชมชอบอะไรก็แล้วแต่ทุกคอมเมนต์มีส่วนทำให้ผมเติบโตมาถึงจุดนี้ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เฮียไม่รู้กูหาเรื่องมาเนี่ย เย้ ไอ้เหี้ยเห็นปะเห็นปะ ดูดิ ของแท้ครับ GQ ไม่มีครับ นะ ก็เมื่อสักครู่นะครับผมได้ลอง test นะครับ ว่ามันจะกันกาแฟจริงไหมปรากฏว่าแม่งกันจริงอ่ะ เราซื้อนวัตกรรมอ่ะเราไม่ได้ซื้อเสื้อนึกออกปะโคตรเฟี้ยวเลย